หน้าจอตรวจนับสินค้า เป็นการบันทึกการตรวจนับสินค้าของกิจการ เมื่อทำการตรวจนับสินค้าแล้ว เราสามารถนำยอดที่ตรวจนับมาบันทึกที่หน้าตรวจนับสินค้าได้ ซึ่งมีวิธีการบันทึกดังนี้ เลขที่เอกสาร ระบุเลขที่เอกสาร โดยคลิกปุ่ม Auto Run ระบบจะ Running เลขที่เอกสารให้อัตโนมัติ วันที่เอกสาร ระบุวันที่เอกสาร ระบบจะ default ตามวันที่ที่เราเข้าใช้งานของโปรแกรม หรือคลิกรูปปฏิทินเพื่อระบุวันที่เอกสารได้ รหัสผู้ตรวจนับ ระบุรหัสผู้ตรวจนับ โดยคลิก dropdown เข้าไปเลือกผู้ตรวจนับ วันที่ตรวจนับ ระบุวันที่ตรวจนับ ระบบจะ default ตามวันที่ที่เราเข้าใช้งาน หรือคลิกที่ปฏิทินเพื่อระบุวันที่ตรวจนับสินค้า ว่าเราตรวจนับสินค้าวันไหน เงื่อนไขของการค้นหาสินค้า เพื่ออ้างอิงมาทำการตรวจนับ สามารถเลือกได้โดยคลิก dropdown เข้าไปเลือก ว่าเป็นแบบช่วง หรือเป็นแบบบาร์โค้ด ในกรณีที่เราเลือกเป็นแบบช่วง สามารถเลือกช่วงข้อมูลของสินค้า จากรหัสสินค้าถึงรหัสสินค้า หรือรหัสคลัง รหัสที่เก็บ ล็อตสินค้า รหัสกลุ่มสินค้า รหัสยี่ห้อสินค้า รหัสประเภทสินค้า ตามช่วงได้ แต่ถ้าเราเลือกเงื่อนไขเป็นแบบบาร์โค้ด ระบบจะให้เลือกรหัสสินค้า ถ้าเราเลือกรหัสสินค้าจะสามารถเลือกได้แค่รหัสสินค้าเดียว โดยคลิก dropdown เข้าไปเลือกรหัสสินค้าที่เราต้องการเลือก หรือถ้าเป็นการเลือกจากรหัสคลัง ก็สามารถคลิกเลือกได้แค่คลังเดียว หรือถ้าเลือกจากที่เก็บก็สามารถคลิกเลือกได้จากที่เก็บเดียว หรือในส่วนของ Lot No ถ้าเราเลือกตาม Lot Number เราก็สามารถเลือกได้แค่ Lot Number เดียว ยกตัวอย่างการบันทึกตรวจนับสินค้า เงื่อนไขของการค้นหา ขอเลือกเป็นแบบช่วง เมื่อเราทำการเลือกเป็นแบบช่วงแล้ว เราสามารถที่จะเลือกรหัสสินค้า โดยคลิก dropdown เข้าไปเลือกข้อมูลสินค้า ว่าเราต้องการดึงข้อมูลสินค้าตั้งแต่รหัสไหน ถึงรหัสไหน โดยการคลิก dropdown เข้าไปเลือกรหัส หลังจากนั้นเราต้องการเจาะจงไหมว่ารหัสสินค้าที่เราเลือกดึงเฉพาะคลังไหน ดึงเฉพาะที่เก็บไหน หรือ lot number ไหน รหัสกลุ่มสินค้าไหน รหัสยี่ห้อไหน รหัสประเภทไหน หรือรหัสหมวดสินค้าไหน อันนี้เราสามารถคลิกเจาะจงได้ ในกรณีที่เราให้ดึงข้อมูลมาทั้งหมดที่มีการเคลื่อนไหว ยกตัวอย่างขอเลือกแค่จากช่วงของรหัสสินค้า หมายเหตุระบุหมายเหตุในการตรวจนับสินค้า เมื่อระบุหมายเหตุแล้ว คลิกลูกศรสีเขียว ระบบจะแสดงข้อมูลรหัสสินค้า ชื่อสินค้า คลังและที่เก็บหน่วยนับของสินค้า ถ้าเราต้องการตรวจสอบทีละคลัง เราสามารถระบุคลังได้ ยกตัวอย่างระบุคลังเป็น 01 ถึง 01 คลิกลูกศรสีเขียว ระบบก็จะดึงเฉพาะข้อมูลของคลัง 01 และที่เก็บ 01 มาให้ ส่วนช่อง Lot No ถ้าสินค้าที่เป็น Lot หรือ Lot Serial หรือ Lot Expire แถบ Lot No จะเปิดให้เราคีย์ข้อมูลเพื่อไปเลือกว่าตรวจนับมาได้มียอดคงเหลือของล็อตไหนบ้าง ยอดตรวจนับ ระบุยอดที่เราตรวจนับได้ว่าเราไปตรวจนับได้มียอดคงเหลือเท่าไหร่ เมื่อเราระบุยอดตรวจนับแล้ว ช่องตรวจนับจะติ๊ก checkbox ให้ เมื่อทำการติ๊ก checkbox ที่ช่องตรวจนับแล้ว สามารถอ้างอิงเอกสารตรวจนับไปบันทึกที่หน้าตรวจสอบได้ หมายเหตุ ระบุหมายเหตุเพิ่มเติมของรายละเอียดสินค้าที่เราไปตรวจนับได้ถ้ามี เมื่อเราทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กด Save เพื่อบันทึกข้อมูล